โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าแนะนำ อ่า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 
อ่ะ
สวัสดีครับอูครับ
สวัสดีครับเซฟครับ
ค่ะเป็นไงวันนี้มาร่วมงานกับ Hiruscar
ก็วันนี้ก็รู้สึก
โอ้ตื่นเต้นมาก
ดีใจตื่นเต้นแล้วก็
อืมอืม
เออไม่ได้เจอพี่ๆแฟนคลับสักพักหนึ่งก็ช่วงนี้เราแบบว่าหายไปคือหายไปสอบเซฟก็เลยแบบว่ารู้สึก เป็นเกียรติด้วยครับที่ว่าทางแบรนด์ Hiruscar แบบว่าให้เกียรติพวกเราสองคนเนาะได้มาร่วมงานในวันนี้ครับ
ใช่ ดีใจมากๆที่แบบได้มาเจอพี่ๆอะไรเงี้ยคิดคิดถึงคิดถึงใช่เพราะว่าแบบ ไม่ได้เจอนานจริงๆนะใช่ไหมครับ อืมแล้วแบบเนี่ยมามากันเต็มเลยรู้สึกว่าใจฟูมีมีกำลังใจในการทำงานแหละ
เออ
เออใช่
ครับผม
พูดถึงผลิตภัณฑ์หน่อยดีกว่าเป็นไงเราปกติเราเป็นคนแบบซนไหมเกิดแผลบ่อยไหม
โห
น่าจะบ่อยนะพี่อู๋อะ
คือ
อ่ะจริงที่พูดไปเมื่อกี้คือแค่น้ำจิ้มที่ที่บอกว่าโดนแมลงอะไรเงี้ย
อ่า
จริงๆแล้วอูจะแบบ เดี๋ยวแบบลื่นนู่นลื่นนี่หรือว่าเตะบอลเล่นบาสอะไรเงี้ยอูก็จะได้แผลตลอด
อ่า
ใช่มันก็ เยอะแยะไปหมดเลยครับ
อย่างเวลาเราไปออกกองอย่างเนี้ยเนาะมันก็มีโอกาสแบบเกิดอุบัติเหตุได้เลยอย่างเงี้ยใช่
อืม
อ่าใช่ใช่ครับใช่
ไหม เออ
เอ้ยจริงๆผมก็ได้แผลมาตอนถ่ายซีนฟุตบอลนะครับในกี่หมื่นฟ้าใช่ อันนั้นก็หนักอยู่ฮะ
เออ
แต่ว่า ตอนนี้จางไปแล้วครับ
เออเพราะเรามีตัวช่วยดีๆใช่ไหม
อืม
เฮ้ย
เออ ค่ะ
ครับ
อาเซฟยังไงล่ะ
ครับผมก็เอาจริงๆคือก็ตอนเด็กเซก็ค่อนข้างซนครับก็เป็นคนที่แบบว่า
เออ
เรียกว่าวิ่งเล่นแล้วก็หกล้มตลอดครับแต่ว่าก็มีมีตรงนี้บ้างมีตรงเข่าบ้างมีตรงหน้าแข้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าไม่ก็จะเป็นรอยยุงกัดเพราะเราแบบกลับบ้านดึกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปเกาจนเป็นแผลเพราะเราก็น้ำเหลืองไม่ดีด้วยพื้นฐานเนาะ
อืม อืม
อืม
ก็แบบเกาก็เกิดแผลจนแบบตกสะเก็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
พอตกสะเก็ดแล้วก็ยังจะเกาอีกเพราะเราไม่รู้แต่พอเมื่อกี้นั่งฟังก็แบบ อ๋อเพราะตกสะเก็ดเนี่ยเขาเหมือนแบบเป็นหลังคาเออว่าแบบ
เออจริงจริง
คอยแบบป้องกันผิวเราเพราะผิวเราเนี่ยกำลังซ่อมแซมอะไรอย่างงี้ก็แบบโอ้เป็นความรู้ที่แบบตอนแรกเราก็ไม่รู้เราก็คิดว่าเอ้ยถ้าตกสะเก็ดเราเกาออกเงี้ยมันคงจะดีขึ้นแหละมั้ง
อันนี้อันนี้ว้าวมากเลยเพราะว่าปกติตอนที่อยู่เป็นเด็กแล้วเป็นแผลอะไรเงี้ยโอ้จะไปนั่งแกะชอบแกะออกมาอะไรเงี้ย
อะไรอย่างงี้ อืม
แต่โอ้พลาสเตอร์แปะเลยนะ
ใช่ใช่แบบแต่บางบางอันเงี้ยที่แบบมันเป็นแผลออกมาแล้วอะไรเงี้ยอูอูเผลอไปแกะใช่แต่ว่าพอมาได้พอมาได้ยินอย่างเงี้ยมันแบบอุ้ยว้าวมากมันกำลังแบบ คือคือเข้าใจว่าในภาพในหัวอูคือ หลังคาปุ๊บแล้วมันก็กำลังแบบว่า
อืมซ่อมมันอยู่
ใช้ ใช้แบบค้อนตีซ่อมข้างในกันอยู่เงี้ย
อืม
เออ
เรียกว่าตอนนี้เราก็ได้ตัวช่วยดีๆอย่าง Hiruscar เข้ามา
ใช่
ใช่
เนอะต่อ
ครับ
ใช่
ไปนี้แบบออกกองถ้าเป็นแผลก็คือไม่กังวลแล้วเนอะ
ไม่กังวลแล้ว
ใช่ครับ
อ่าเอางั้นฝากแฟนๆหน่อยถ้าแบบว่าแบบเอ้ยเป็นแผลหรือว่าแผลตกสะเก็ดอะไรอย่างเงี้ยฝาก Hiruscar กับแฟนๆหน่อย
ครับผมก็ทุกคนครับเจฟพี่ว่าทุกคนเนี่ยแน่นอนว่าเราใช้ชีวิตประจำวันมันต้องมีแหละที่แบบว่าเราเดินเดินอยู่ก็แบบเอ้ย ไปโดนอะไรไม่รู้ที่แบบว่าเอ้ยเกิดแผล เป็นรอยข่วนนี้แล้วก็เลือดออกอะไรอย่างเงี้ยบ้างครับคือหรือว่าเราแบบว่าทำงานแบบใช้คัตเตอร์อะไรอย่างงี้แล้วแบบเอ้ยโดนแผลก็เลือดออกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แต่จะบอกว่าฝาก
อืมอืมอืม
Hiruscar เจลด้วยนะครับทุกคนก็อยากจะบอกว่าเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับทุกคนแน่นอนสำหรับใครที่แบบว่ามีแผลเป็นที่แบบว่าเออมีแผลตกสะเก็ดแล้วก็ระคายเคืองก็จะช่วยให้ผิวเราเนี่ยได้ชุ่มชื้นแน่นอนแล้วก็กลิ่นเขาก็หอมด้วย
ใช่ใช่
ใช่
แล้วก็ไม่ใช่แค่แผลเป็นปกติแต่เป็นแผลเป็นที่เกิดจากสิวด้วยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับก็คือใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ทั้งผิวกายเลยครับจริงๆก็มีทั้งสองไซส์นะมีทั้งแบบว่าไซส์ที่แบบว่าเป็นไซส์เล็กสำหรับพกพาง่ายกับอีกไซส์หนึ่งที่แบบว่าอยู่ติดบ้านเราได้เลยครับ
ใช่ ใช่แล้วก็มีอีกไซส์หนึ่งที่พี่เพิ่งถือเมื่อกี้
อ๋ออันนั้นใหญ่เกิน
ใช่
อันนั้นน่าจะเป็นไซส์พิเศษ
อ๋อ
<laughs> อ่
นะ
ใช่
ขอแฟนๆไว้เนอะ
า ใช่ครับก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับผม
อ่าเป็นยังไงบ้างเพิ่งไปมีต่างประเทศมา
โอ
อ๋อ
้
ก็อยากบอกว่าสนุกมากเลยคือก็เป็นอะไรใหม่ๆเนาะคือแบบว่าเราก็ไม่เคยแบบไม่เคยได้แบบไปใน
ใช่
part ของทำงานคือเราก็มีแบบว่าเออไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอได้ไปใน
อืม
part ของทำงานเราก็ได้ไปเจอพี่ๆแฟนคลับครับก็รู้สึกแบบว่า fulfill อะเป็นเป็น feel ที่แบบเป็น feel ใหม่ๆที่เราไม่เคยได้ไปแล้วพอเราไปเราก็แบบเอ้ยได้ทำอะไรใหม่ๆได้ไปเที่ยวสถานที่ใหม่ๆได้กินของใหม่ๆก็ภาพรวมทุกอย่างคือแบบว่าเซฟ happy มากเลยครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้ไปเจอทุกคนด้วยครับ
ใช่เอาจริงๆการที่เราได้ไปเจอแบบว่าพี่ๆแบบแบบเอ่อชาวแบบต่างประเทศอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกแบบดีใจมากๆแล้วก็เอาจริงๆไม่ได้ไปแค่แบบเอ้ยเราได้ไปเจอพี่ๆแต่ว่าเราได้แบบไปเรียนรู้วัฒนธรรมเขาไป
อืม
แบบเอ้ยดูอาหารเอ้ยไปชิมอาหารของเขาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเออเหมือนเราได้แบบลงไปใช้แบบชีวิตแบบเอ้ยไปประเทศไหนเราก็เป็นแบบเหมือนเป็นคนประเทศนั้นเลย
อืม
เออ
เข้าใจไหม
อืม
ได้ลอง
ใช่
ใช่
ใช้ชีวิตตามประเทศต่างๆอะเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
แต่ว่าก็ยังมีคิวที่จะต้องเดินทางไปอีกหลายประเทศใช่ไหม
อ๋อ ใช่ครับยังยังมีอยู่ครับ
เออเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีไปไหน
ก็เร็วๆนี้จะมีไปซูโจวครับใช่ก็จะเป็น
ซูโจวครับ
fansign ที่ซูโจวครับผม
อ่าแล้วเป็นไงแต่ละคนเตรียมตัวเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆตอนนี้ก็ตื่นเต้นเพราะว่าแบบว่าทุกครั้งที่พอเรารู้ว่าเราเนี่ยจะได้ไปใช่ไหมครับคือเราก็จะแบบมีความตื่นเต้นแล้วก็แบบเฮ้ยเราจะแบบเตรียมตัวยังไงดีเราจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่ใจเราเนี่ยคืออยากจะไปเจอพี่ๆทุกคนมากแต่ว่าก็มีความตื่นเต้นที่ได้เจอครับ
ใช่
อยู่อะไรยังไง
โอ้ก็เอาจริงๆสิ่งที่เตรียมตัวก็คือช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพครับให้แข็งแรงพร้อมที่จะแบบว่าเอาความสดใสไปให้
อืม อืม
พี่ๆเขาทุกคนใช่เพราะว่าก็อย่างที่บอกบางแบบบางคนไม่สามารถบินมาหาเราได้เราก็ครั้งนี้เราได้ไปหาแล้วเราก็อยากทำให้เขาแบบเอ้ยคุ้มค่ากับการรอคอยครับที่จะได้เจ่อพวกเราครับผม
อืม อืม ใช ใช่ครับ
จริงๆมันก็ต้องมีความประทับใจเนาะเรามีแบบว่าเจอพี่ๆแบบแล้วมีอะไรที่แบบประทับใจไหมแบบแต่งตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยมา
อ๋อเซฟชอบมากคือทุกคนเนี่ยทุกทุกครั้งที่เราจะเจอกันใช่ไหมพี่ๆทุกคนจะมาแบบจัดเต็มแบบว่าเออชุด
หน้าผม
สวยๆหน้าผมแบบมาแบบสวยๆเลยแล้วคือแบบแล้วพอเราเห็นเราก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ยประทับใจอ่ะคือแบบว่าเขาแบบว่าแต่งตัวทำหน้าแต่งผมอะไรอย่างเงี้ยออกมาแบบสวยทุกคนเลยแต่ก็รู้สึกว่า
อืมอืมอืม
เออ เราก็ดีใจเนาะที่แบบว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยแบบจัดเต็มมาหาเราเราก็เลยมีกำลังใจแบบจัดเต็มหาพี่ๆเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าบางคนก็แบบว่า คือมันจะมีวิดีโอคอลอะไรเงี้ยเขาก็จะให้เราเลือกเลือกชุดเลือกผมให้อะไรอย่างงี้ใช่เหมือนเราเล่นเกมแต่งตัวเลย
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช
เออ่ เป็นไงมีพี่ๆคนไหนที่แต่งตัวมาแล้วแบบว่าเว้ยว้าวอยากแบบอยากขอชุดมาแต่งเลย
จริงจริงๆ
คือมันเยอะมาก
โอ้มันเยอะมากแบบ
คือจริงๆมีมี มีเยอะมากมีแบบพี่ๆหลายคนเลยแล้วก็เป็นชุดแบบสวยๆทั้งนั้นบางบางชุดก็แบบมาแบบเออด้วยความที่แบบสมมุติเรา
อ่า
มีเดรสยาวก็มีครับ
ไป อ่าใช่หรือว่าเราไปประเทศไหนใช่ไหมเขาจะมีแบบธีมชุดประเทศนั้นใช่ประจำประเทศใช่ครับก็แบบมาสวยเลยทุกคน
ชุดในแต่ละประเทศของพี่ๆเขา อืม
ใช่อยากใส่บ้างอ่ะ
อยากใส่บ้าง
ฮะ เออนั่นก็
ชุดชุดสวยไงใช่
อ๋อ
เขาอยากใส่ชุดแบบชุดประจำชาติอะไรอย่างงี้พี่โอ
ใช่
ได้ได้ใส่ได้ใส่แล้วล่าสุดก็ได้ใส่
เออ อ่ะแล้วเป็นไงพอกลับมาที่ไทยก็คือทำงานแบบฉ่ำทุกวันเลย
อ่าใช่ครับแต่ว่าก็
มีหายไปพักหนึ่งครับ
อืมมี
อ่ะ
ก็ก็พักแบบแป๊บเดียวอะเนาะ
มี แป๊บนึงไปสอบใช่ขอ
เออ
ถ้า
สอบบ้างไม่ได้เหรอ
ได้แต่ว่าที่
ให้เขาเรียนหนังสือบ้าง
แต่ว่าที่พักที่แบบพักไปอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะแค่แป๊บเดียวแต่รู้สึกว่ามันนานมากเพราะเราไม่ได้เจอพี่ๆเลย
อ่าใช่ใช่
ไม่ได้เจอพี่ๆหรือว่าไม่ได้เจอใครเพราะที่หายไปไม่ได้เจอพี่นะหมายถึงว่าคุณไม่ได้เจอเซฟนะ
ไม่ระหว่างสอบผมก็ไปให้กำลังใจไง
หรอ
ก็ไปกินข้าวกันไงครับ
หมายถึงว่าไปรับเขาที่มหาลัยหรอตอนสอบ โปโปนะพี่อู๋
ผมขับนี่ไปเลยรถอีแตนอะ แตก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 
อันนี้เขาไปตามตามไปเราตามไปหาเราที่มหาลัยเหรอ
ก็คือด้วยความที่อยู่อยู่อยู่ใกล้กันครับก็แบบเออก็มีแบบเจอกันได้อยู่
เออ
ใช่เพราะว่าผม น้องอยู่รังสิตแต่ผมมาเลยไปอีก
เออ
นิดนึง
เราไม่เจอเขาแป๊บเดียวไม่ได้เลยเหรอ
ได้ไหมล่ะ
โอ้
<laughs>
อันนี้แบบดู
เหมือนเหมือนโดนแบบเขาเรียกเหมือน
ไม่คือพี่ไม่ได้เริ่มต้นเพราะว่าอู๋เป็นคนพูดเองว่าอู๋ ไปเฝ้าเขาที่มหาลัย
อันนี้คือให้ผมตอบอะไรนะ
ไม่พี่อู๋พูดเองพี่อู๋ต้องย้อนดูถามแฟนๆได้พี่ไม่ได้เป็นคนพูด
ก็ไปเราไปเจอกันไงครับไปกินข้าวกัน
แต่แต่อู๋ว่าไม่เจอเขาแป๊บเดียวคิดถึงแต่คือหมายถึงว่าไม่ได้กับพวกพี่อะนานแต่กับเซฟแป๊บเดียวไง
เราจนมุมแล้ว
เหมือนผมโดนแบบจ่ออย่างเงี้ย
พี่ไม่ พี่มีแฟนคลับเป็นพยานนะ พี่มีแฟนคลับเป็นพยานเขาไเฝ้าเหรอคะเซฟที่สอบ
คือคือจริงๆก็คือแบบว่าไม่ได้ถึงขั้นเฝ้าขนาดนั้นแต่ว่าก็แบบเออเราก็มีแบบนัดเจอกันแล้วก็แบบไปกินข้าวอะไรอย่างนี้
เออ เออ ไปรอรับอย่างงี้ไปให้ กำลังใจที่สอบเลยเหรอ
feel feel
เราส่งข้อความมันไม่พอเหรอมันต้องส่งตัวไปด้วย
ฟิวฟิวฟิว ไปเรื่อยแล้วตอนนี้ไม่อยู่อะ
เออแล้วเอามารับไปรับสอบเสร็จมารับแล้วไปกินข้าวเหรอคะพี่อู๋
อ่านั่งขับตุ๊กๆไปอ่า
เอออ่าโอเคโอเคขับอะไรก็ไปแหละแต่ก็ขับไปรับเซฟแหละ
ไม่รู้ไม่รู้
ก็ตามนั้น ก็บอกว่าขับรถไปก็พี่ก็ตามพูดตามที่อู๋พูด
อ๋อ ไปเรื่องอ๋อเรื่องอื่นใช่ไหมครับอ๋อโอเค
ใช่ สรุปก็คือเราจำพี่ อันนี้พี่ก็เปล่า พยานเยอะแยะโอ้ เออ
เอ้าไม่เห็นมีเลย
โอเคแปลว่าแต่ว่าเราสอบเราสอบเป็นไงเรา
ไปจิ้มตรงนั้นไหม
เซฟเราทำได้หรือได้ทำ
อ๋อถ้าพูดตรงๆเลยใช่ไหมได้ทำครับ
เออ ได้ทำข้อสอบแต่ว่ากำลังใจเต็มร้อย
อ่าใช่กำลังใจเต็มร้อยใช่แล้วก็แบบว่าไม่ว่าจะเป็นกำลังใจจากพี่อู๋ก็ยังมีกำลังใจจากพี่ๆทุกคนใช่ครับ
เออ อืมค่ะอ่ะ อ่ะไม่แกล้งดีกว่าเหรออ่ะแล้วอ่ะมาพูดถึงแบบ pilot แบบว่าของเราก็แบบทะลุไปสอง
ครับผม
ที่เป็นนกแก้วใช่ไหมครับ
ล้าน
ทำไมครับ
ใช่
อันนั้นมันแครอท
นั่นแพรอทโอเค
ที่เป็น ที่เป็นผลไม้นั่นมันแครอท
โอเค
อืม ก็เหมือนที่อู๋ขับรถไปมหาลัยเซฟอะคล้ายๆกัน
ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
อ่ะเป็นยังไงครับแบบเออ
โอเคก็ pilot ก็ตอนนี้ก็สองล้านแล้วใช่ไหมครับก็ไอ้ก็บอกว่าก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่แบบว่าเป็นกำลังใจหรือว่าเป็นแรงหลักที่ทำให้แบบว่า pilot เนี่ยมาถึงสองล้านได้ครับ
เอา อ๋อผมใช่ไหม
ใช่
ก็โหคือเอาจริงๆแบบ คือคือ ด้วยความที่แบบว่าพอมันเป็นเรื่องที่แบบ โอ้แบบน้องแบบแสดงแบบเป็นแบบนะแบบเริ่มนำใช่ไหมครับ อ่า
คู่หลักคู่หลัก
อ่าคู่หลักใช่ก็คือแบบไม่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 คิดว่าแบบมันจะแบบว่า
อ่า
ยอดมันจะขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่า
ใช่ใช่
มาเห็นกี่รอบก็ยังแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมันยังช็อกอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่า
อ่า
ในใจก็คือแบบใจฟูมากใช่เพราะว่าก็ไม่คิดว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตจะแบบ
อืม อ่ะ
เฮ้ย
จะจะมีอย่างเงี้ย
เรื่อง
จะเราจะเป็นพี่พระเอกแล้วนะ
เออ
ใช่ ยังเขินเขินอยู่ยังไม่กล้าเรียกเท่าไหร่
ก็ลองให้เซฟเรียกดูดิค่ะพี่พระเอก
<laughs>
ไม่พี่ถามเซฟแต่แล้วแต่เซฟเรียกก็ได้ลองเรียกเขาดิคะ
อะไรยังไม่ได้เรียกเลย
เอออยากได้เรียกอยากให้เขาเรียกพี่พระเอกไหมล่ะ
อะไรนะครับ
อยากให้เรียกไหม
อยากให้เขาเรียกพี่พระเอกไหม
อยากให้เรียกไหม
โอกาสเดียวนะเร็ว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 รีบเอาไว้ เร็ว
<laughs>
เร็ว เรียกหน่อยเขาอยากให้เรียกพี่พระเอก
พี่พระเอกครับ
เอออย่าลืมโอนเงินให้พี่ด้วยนะ
<laughs>
เอออย่างนี้แปลว่าแบบเราใกล้แล้วหรือยัง
อะไรครับ
เราใกล้แล้วหรือยัง
ใกล้คือครับ
ใกล้เข้าสู่ process ของการ เริ่มต้นหรือยัง
อ่าก็เอาจริงๆเหมือนตอนนี้เรากำลังปูปูพื้นอยู่ปูพื้นใช่
อ่า อ่า
พูดดีๆนะห้องดำมันใกล้ตัว
ใช่ใช่เขาเรียกว่าแบบ
ปรับพื้นปรับพื้นฐานแบบปูแบบเวิร์กช็อป
ปรับพื้นใช่ ใช่เพราะว่าตอนแรกมันเป็นมันเป็นหญ้าอยู่ไงตอนนี้เราปูแบบพวกปูนเข้าไปก่อนอะไรอย่างงี้เพื่อที่เราจะ
อ่า
ค่อยสร้างแบบเสาอะไรอย่างงี้แล้วไปหลังคาเพราะ
อ่า
อะไรเรือนหอเหรอ อ๋อไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจผิด
<laughs>
ใช่คือปูพื้นคือเวิร์กช็อปไงเวิร์กช็อป
อ่า
อ่
ใช่ปูพื้น
เรียกได้ว่าเร็วๆนี้แฟนๆเราเป็นกำลังใจให้ได้เลยใช่ไหม
า
ใช่ก็เดี๋ยวมาตอกเสาหินกันแล้วก็ค่อยขึ้น
ใช่ครับ
เออ
โครงร่างขึ้นไป
เออ
อ่า อ่ะอ๋อสุดท้ายละให้ฝากแฟนๆหน่อยขอบคุณแฟนๆหน่อยกับยอดวิวหน่อยสิ
อ่ะเซฟก่อน
ครับผมก็ขอบคุณสำหรับเอ่อยอดวิวทุกวิวทุกยอดที่ทุกคนเนี่ยช่วยเข้ามาดูแล้วก็มาปั่นกันแล้วก็มาช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์ครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่ว่าให้กำลังใจพวกเราสองคนก็เซฟกับพี่อู๋เนี่ยรู้สึกดีใจมากๆเลยนะแล้วก็อยากบอกทุกคนว่าอดทนอีกนิดนึงนะเดี๋ยวพวกเราสองคนก็ จะทำมาให้เต็มที่ไม่ให้
อืม
เรียกว่าอะไรอะไม่ให้
ไม่ให้ผิดหวังแล้วก็ไม่ให้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่
ไม่ให้แบบอะไรอะไรรอคอยนะ
สมการรอ
สมการรอ
อ๋อ
คอย
คอยเออใช่
สมกับการรอคอยครับอ่า
ใช่
ผมก็อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบว่า support พวกเราแล้วก็อยู่กับพวกเรามาตลอดแบบ เอาจริงๆแบบ คือ ไม่คิดว่าแบบว่าวันหนึ่งจะมีคนแบบ support พวกเรามากขนาดนี้ใช่
ใช่
ก็อยากจะบอกว่าแบบอยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับแล้วก็อดทนอีกนิดนึงเพราะว่า
ใช่ครับ
fitting เร็วๆนี้
เอ้ย
เอ้ย ไม่รู้ครับ
ใกล้ๆไป
ไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าที่รู้ๆก็คือผมกับน้องเซฟแบบรักพี่ๆทุกคนมากครับ
เออ
ใช่ก็ พี่ๆทุกคนก็คือเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งในเรียกว่าส่วนหนึ่งในชีวิตที่แบบว่าให้แบบพวกเราสองคนได้แบบก้าวขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้เราสองคนก็เซฟรักทุกคนมากๆนะครับ
เป็นเป็นแรงแบบ แรงแบบทำงานอ่ะแบบกำลังใจในการทำงานเพราะว่า
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีพี่ๆแล้วอูจะมาหาใครอ่ะเออ
อยู่มาหาเซฟก็ได้
เออ <laughs>
โอเคแค่นี้ละ
มาเอ้ามาหาไม่
อ๋อ
กันเนาะ
ได้เหรอ
โทษครับมือมือ
เออโอเคกันนะเออเออมันเนียนอีกละโอเคแค่นี้ละค่ะขอบคุณอู๋
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ๆขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับผมนะครับผมนะครับผมนะครับ
ครับ
insert ลูก
ผมนะ ได้ครับพี่อู๋อินเสิร์ตเนาะ
บอกไป fitting